สวัสดีค่ะ ชื่อแอนณัฐวดี เบอร์โทโรนี อายุ 30 ปี อยู่เมืองรองคอร์สมาอยู่อังกฤษได้ปี 3 เดือน รู้จักกับ Kru Jane ผ่านทาง Facebook มาสักระยะหนึ่ง ช่วงนี้ล็อกดาวน์ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับครูเจน ก่อนมาเรียนมีความกังวลกลัวตัวเองทำไม่ได้ แต่ครูเจนบอกว่าทำได้ง่ายมาก พอเรียนไปสักพักครูสอนให้จำ keyword จำศัพท์ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นง่ายขึ้นคำถามที่เจอตามที่ครูเจนสอนเป๊ะๆอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือว่าใครที่มีความกังวลมาเรียนกับครูเจนนะคะ เรียนกับครูเจนสนุกมาก เพื่อนๆพี่ๆน่ารักทุกคน ครูเจนน่ารักมากและสนุกมากตลกด้วย ขอบคุณค่ะ